อะยาจนะกาโล อะยัมภะคัน
นั่นปากไปสิคือกันแล้วเอาเอา
ตั
เอาได้แล้ว
ง อะยาจนะกาโล
เอา ปากไปคือกันแล้ววัน
อะยัมภะคัน ตัง อะยา จนะกาโล อะยัมภะคัน ตัง ปุริมันจติสังราชาทัตตรัตโถปสาสติ คันธพานังอธิปติมหาราชา ยะสัสสิโสปุตตาปิตัสสะภะโว อินทนามามหพลา อิทธิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยะสัสสิโนโมทมานาอัตถังสุ ขออัญเชิญท้าวจตุโลกบาลผู้มีนามชื่อว่าท้าวพระ
นั่นแหละแม่เรา
ตรัถะอันมีคนพันเป็นบริวารจงมารักษาโพยภัยอันตรายมิให้เกิดขึ้นทางด้านทิศตะวันออก
นั่น อยู่หลังพระเอ็น แม่ทอบ
ทักขินันจติสังราชาวิรุณโหตปสาสติ กุมพันธานังอธิปติมหาราชายะสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะภะโวอินทนามามหพลาอิทธิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยะสัสสิโนโมทมานาอัตถังสุ
นั่นแหละน้อง
ขออัญเชิญท้าวจตุโลกบาลผู้มีนามชื่อว่าวิรุณหะอันมีกุมพันเป็นบริวาร
แม่
จงมารักษาโพยภัยอันตรายมิให้เกิดขึ้นทางด้านทิศใต้ ปัจฉิมันจติสังราชาวิรูปโขปสาสตินาคานังอธิปติมหาราชา ยะสัสสิโสปุตตาปิตัสสะภะโวอินทนามามหพลาอิทธิมันโตชุติมันโตวันนวันโต ยะสัสสิโนโมทมานาอัตถังสุ ขออัญเชิญท้าวจตุโลกบาลผู้มีนามชื่อว่าวิรูปักขะ อันมีนาคเป็นบริวารจงมารักษาโพยภัยอันตรายมิให้เกิดขึ้นทางด้านทิศตะวันตก อุตรัญจติสังราชา กุเวโรตปสาสติ ยักขานังอธิปติมหาราชา ยะสัสสิโสปุตตาปิตัสสะภหโว อินทนามามหพลาอิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสัสสิโนโมทมานาอัตถังสุขออัญเชิญท้าวจตุโลกบาลผู้มีนามชื่อว่ากุเวรุราช อันมียักษ์เป็นบริวารจงมารักษา โพยภัยอันตรายมีให้เกิดขึ้นทางด้านทิศเหนือ วุฒิธรรมคำยินดีขอพรอนุญาตข้าพระบาททั้งหลาย โดยมีคุณพ่อภักดีพลลำหรือว่าคุณพ่อเอกระเบียบวาทศิลป์พร้อมด้วยลูกๆวงระเบียบวาทศิลป์คุณท็อปนรากรคุณต้าวหยองระเบียบวาทศิลป์พร้อมด้วยแฟนหมอลำสู่โขสู่คนในมือนี้พร้อมเพียงเฮียงหน้ากันมาที่ได้ประกอบพิธีอันเป็นมงคลเพื่อบอกเก่าแก่เทพเจ้าเหล่าเทวาทั้งหลายทั้งปวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ปกปักรักษาณบ้านพักระเบียบวาทศิลป์แห่งนี้ให้ได้มาได้มาเบิ่งมาแย่งมาอนุโมทนากับส่วนบุญส่วนกุศลที่ลูกหลานได้เฮ็ดได้ทำและได้มาปกปักรักษาได้มาอำนวยอวยพรให้แก่ลูกหลานได้มือนี้ให้อยู่ดีมีแห้งให้กว้างให้ขวางให้สร้างลูกพุกขึ้นแคล้วขาดปลอดภัยเมื่อได้เปิดโตท็อปนาราคอลาเจนแล้วก็ขอให้มีลูกค้าได้สนับสนุนให้ได้ร่ำได้รวยมีเงินมีทองทำมาค้าขึ้นเจริญรุ่งเรื่องเห็นผลในอายัมพทันตาอีทานิในกระบัดนี้ก็ขาดเทือน ครับในโอกาสนี้เรียนเชิญคุณพ่อเอ๊ะ ภักดีพลล้ำนะครับและคุณท็อปนรากรคุณต้าวหยองระเบียบวาทศิลป์พร้อมด้วยคณะผู้บริหารนะครับวงระเบียบวาทศิลป์ได้ ปักธูปที่โต๊ะบวงสรวงนะครับที่ ด้านหน้าเลยนะครับ
สูงพอๆกัน มาละเป็นเรื่องยาสูงไปแล้วนั่นแหละงานขึ้นไป เรียบกัน เป็นบาวแล้วเป็นไปผมต้องมีคนไง สูงพอๆกัน สมัยสมัย ฮะ
นะโมนมัสสิตวาข้าแต่เทพนิกร มูอมรพรหมินทร์อมรินทิราชผู้สถิตในทิพยวิมานมาศเมืองแมนแดนสวรรค์ชั้นชกามาพจรอีกทั้งเทพผู้มีมเหสรศักดาเดชซึ่งสถิตอยู่ในขอบเขตเขาจักรวาลทวีปน้อยใหญ่ไตรโลกธาตุอันหนึ่งข้าพเจ้าขอถวายบังคมดวงพระวิญญาณของบุรพกษัตราธิราชเจ้าทุกพระองค์อาทิตย์พ่อขุนรามคำแหงมหาราชผู้เป็นมหาปราชญ์ที่ช่วยมาปกป้องพระเจ้าอู่ทองผู้สร้างกรุงศรีอยุธยาขออัญเชิญจงมาช่วยข้าพเจ้าทั้งหลายได้ร่ำรวยทรัพย์สินเสด็จพ่อตากสินจงเสด็จมาป้องกันภัยพระมหากษัตริย์แห่งราชวงศ์จักรีไทยผู้ช่วยสร้างชาติให้ก้าวหน้าพระปิยมหาราชผู้ปลดเปลื้องทาสให้คนไทยเป็นสุขอีกทั้งพระประมุขที่โลกยกย่องผู้ช่วยพัฒนาชาติไทยให้เกริกไกรอีกทั้งได้ดับทุกโศกให้ไทยร่มเย็นผ่านยุคเข็นมาได้ด้วยพระบารมีเป็นที่ปรากฏพระนามว่าภูมิพลมหาราชผู้เป็นหลักของชาติมายาวไกลให้ลูกหลานไทยได้เป็นสุขอีกทั้งพระเจตคุปและองค์พระสยามเทวาธิราชผู้ทรงฤทธิ์ข้าพเจ้าขออัญเชิญเทพเจ้าเล่าเทวาทั้งหลายทั้งปวงในหมื่นโลกธาตุจักรวาลเทพเจ้าเหล่าเทวาที่ปกปักรักษาณบ้านพักระเบียบวาทศิลป์แห่งนี้ จงได้มาประชุมพร้อมกันณมณฑลพิธีแห่งนี้จงมีความยินดีปราโมทย์ได้โปรดรับเครื่องสังเวยพลีกรรมพร้อมพรั่งได้เครื่องบูชาทั้งมาลาธูปเทียนทองที่ข้าพเจ้าทั้งหลายโดยการนำของคุณพ่อภักดีพลล้ำพ่อเอ๊ะระเบียบวาทศิลป์และลูกลูก วงระเบียบวาทศิลป์คุณท็อปนารากรและคุณต้าวหยองระเบียบวาทศิลป์พร้อมด้วยบริษัทดีดีคูณจำกัดได้น้อมนำมาถวายเพื่อความสบายมงคลเจริญขอเชิญเหล่าเทพเทวาทั้งหลายทั้งปวงได้โปรดรับเครื่องสังเวยพลีกรรมพร้อมพรั่งได้เครื่องบูชาทั้งมาลาธูปเทียนทองที่ข้าพเจ้าทั้งหลายได้จำนงเนียนน้อมนำมาถวาย เมื่อรับแล้วขอเชิญเหล่าเทพเทวาทั้งหลายทั้งปวงจงได้โปรดอภิบาลบำรุงรักษาให้แก่คุณพ่อภักดีพลล้ำคุณพ่อเอกระเบียบวาทศิลป์พร้อมด้วยลูกๆระเบียบวาทศิลป์คุณท็อปนารากรคุณต้าวหยองระเบียบวาทศิลป์พร้อมด้วยแฟนเพลงแฟนหมอลำระเบียบวาทศิลป์บริษัทดีๆคูณจำกัด จงได้ร่ำรวยมหาศาลร้อยล้านพันล้านเงินไหลนองทองไหลเข้าบ้านไม่ขาดสายอยู่สุขสบายไร้ทุกข์ปลอดภัยจากภัยเวรเพราะจะได้เห็นเห็นจะได้มาใกล้สุขกายสุขใจตลอดกาลละนานเทิน สาธุสาธุ สาธุสัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสถีภวันตุเตสิทธิกิจจังกิจอันใดควรชอบประกอบก่อสร้างกิจนั้นอย่ารู้ล้างลุกได้ดังประสงค์เถิดนาสิทธิกำมังการใดดังใจพดุงบำรุงจงอย่าช้าการนั้นอย่าเลิกอย่าโรยราอย่าชักช้าให้สิทธิได้โดยพลันเทินสิทธิการิยะตถาคโตสัพพัญญูเจ้าตรัสรู้แจ้งจบสยบมารแล้วขอให้อุปัทวันตรายจงแคล้วคลาดพ้นพูนเกษมแลนาสิทธิลาโภนิรันตรังขอให้คุณพ่อภักดีพลล้ำหรือว่าคุณพ่อเอ๊ะระเบียบวาทศิลป์พร้อมด้วยลูกๆระเบียบวาทศิลป์ทุกคนคุณท็อปนารากรคุณต้าวหยองระเบียบวาทศิลป์บริษัทดีดีคูณจำกัดท็อปนาราคอลลาเจนน้ำหอมต้าวหยอง ที อาร์ บี พรีเมียมพร้อมด้วยแฟนเพลงแฟนหมอลำระเบียบวาทศิลป์ทุกท่านทุกคนจงได้ร่ำรวยมหาศาลร้อยล้านพันล้านเงินไหลนองทองไหลเข้าบ้านไม่ขาดสาย นึกคิดสิ่งใดที่เป็นไปได้ชอบประกอบด้วยธรรมแล้วจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จทุกประการเถิด สา ธุ สา ธุ สาธุ พิธี บวงสรวงบอกกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวงที่ปกปักรักษาณสถานที่แห่งนี้ การได้ถวายเครื่องสังเวยพลีกรรมก็ได้เสร็จสิ้นลงไปด้วยความเรียบร้อย
ตื่นลูกคน อย่างก็มายิ้มใส่คนไม่แย่อยู่
ดีงามทุกประการนะครับในโอกาสนี้ก็ขอมอบไมค์คืนให้กับพิธีกรนะครับ
เนี่ยรูปนี้ไหม นั่นล่ะตัวจริงให้ตัวจริงยิ้ม บอกยิ้มอย่างนี้หน่อย บอกยิ้มอย่างนี้หน่อย คือมาเดี๋ยว แบบเป็นพิธีตามวัง
ไม่เรียนออก ทีมไรก่อนแล้วไปใส่บุ
คุณนี่
เออเราไปถ่ายรูปแล้วว่าทีไรให้นะเรา
ลงมา